สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคย วันนี้ผมจะมาบรรยายเรื่อง พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่สองหน้า นะครับ เป็น พิมพ์พิเศษนะครับ อันดับแรกเราจะมาไล่กันถึงเรื่องพิมพ์ทรงก่อนนะครับ ว่า หลักการดูพระสมเด็จเราควรจะพิจารณา อะไรเป็นอันดับแรก นะครับ แล้วก็ มีหลักการพิจารณาอย่างไรบ้างนะครับ ก็คือ อันดับแรกก็คือ ดูเรื่องพิมพ์ทรงนะครับ พิมพ์ทรงพิมพ์ใหญ่เนี่ย เราก็จะดูเส้นซุ้มนะครับ มีทั้งซุ้มตรงซุ้มคดนะครับ อันนี้เป็นซุ้มตรงนะครับ ซุ้มตรงนะฮะอกยืดตึงเหมือนพระประธานในพระอุโบสถ ของวัดระฆังนะครับ มือนี่ยืดลงสุดนะครับ ยืดลงสุด แล้วมือกงมือที่ประสานตรงนี้เราก็จะเห็นชัดเจน ไหล่ซ้ายองค์พระเนี่ยยก นะครับ ยกนิดนึงนะครับ พระพักเป็น รูปไข่นะครับวันนี้ เป็นเกศทะลุซุ้มนะครับ นะฮะ แล้วก็ ลงมาก็ เรื่องฐานนะครับ นะฮะ เรื่องเข่า นะฮะเข่าจะสูงกว่านะครับ นะฮะแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น ฐานที่สองนะครับ กตรงนี้จะเป็นร่องเว้าลึกนะครับ นะฮะ ส่วนถัดลงมาจะเป็นฐานสิงห์นะครับ ฐานสิงห์ตรงนี้ จะลึกกว่า นะครับ ตรงนี้ลึกกว่า ฐานสิงห์หรือว่าฐานคมมีดนะครับ นะฐานสิงห์หรือฐานคมมีด ตรงนี้จะปาดเว้าลึกเลยนะครับ เว้าลึกเลยปาดลึกเว้าลึกเลย แล้วก็มา ฐานสุดท้ายนะฮะ ก็เป็นแท่ง สี่เหลี่ยม ด้านขวาองค์พระเนี่ยจะตัดมุมแหลมนะครับ ส่วนด้านซ้ายองค์พระเนี่ย จะตัดเป็น ตรงนะฮะเป็นส่วนมากนะครับ นี่เป็นลักษณะพิมพ์คร่าวๆนะครับ ไหล่ขวาองค์พระเนี่ยจะหนากว่าไหล่ซ้ายนะครับ อันนี้เป็น พิมพ์อกวีนะครับด้านนี้นะครับ วันนี้เป็นพิมพ์อกวีนะครับ อันที่หนึ่งเรื่องพิมพ์ นะครับก็คงนี้จะมีเส้นบังคับพิมพ์ลงมาครึ่งแขนนะครับครึ่งแขนองค์พระเนี่ยครับ เราจะเห็นนะครับอันนี้ถือเป็นพิมพ์นิยม ถามว่า พิมพ์ที่ไม่มีเส้น บังคับพิมพ์ตรงนี้ของสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่มีไหมมีนะครับมีนะครับ แต่ว่า ความชัดเจนเนี่ย หรือความนิยมจะด้อยกว่า พิมพ์มาตรฐาน พิมพ์นี้นะครับ นะฮะ เรื่องพิมพ์ผ่านไปแล้วนะครับอันดับหนึ่ง สองมาเรื่องเนื้อหานะครับ เนื้อหาก็จะประกอบไปด้วยมวลสารนะครับ มวลสารเนี่ยเราก็จะเห็นเนี่ย พวก เปลือกหอยนะครับ เปลือกหอย เม็ด เปลือกหอยอันนี้ก็จะเป็นเนื้อซุ้มกอนะครับ เนื้อซุ้มกอ เดี๋ยวเราดูภาพขยายนะครับ อันนี้เราจะเห็นชัดนะครับเมื่อเราขยายภาพอันนี้เป็นเศษพระซุ้มกอนะฮะซุ้มกอ กำแพงเม็ดขนุน ที่ท่านเจ้าคุณไปเปิดกุแล้วก็นำมาบดคุรี ลงเป็นส่วนผสมของพระสมเด็จนะครับ ด้านนี้ก็เป็นการหลวมตัวของมวลสาร เพราะว่าพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยประกอบไปด้วย มีเศษอาหารด้วยนะครับ มีพวกเศษอาหารก็จะ ย่อยสลายไปเพราะพระเป็นร้อยกว่าปี150 ปีถึง170 ปี อย่างเป็นกระเบื้องขาวๆเนี่ยตรงนี้ก็คือเปลือกหอยนะครับเปลือกหอยที่มาบดคุรีเป็นส่วนผสมนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเม็ดพระธาตุหรือผงอิฐเจนะครับ นะฮะ ตรงนี้ก็เหมือนกันตรงนี้ก็เป็นเปลือกหอย ด้านข้างนี่ก็เป็น เศษพระกำแพงเพชรนะครับ เนื้อหาเนี่ยจัดจ้านนะครับ เนื้อจัดจ้านคือท่านผสมตังอิ้ว เราจะเห็นว่า <coughs> พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย คือ คำจำกัดความก็คือต้องมีมวลสารนะครับมีมวลสารเป็นหลักนะฮะองค์นี้เรื่องมวลสารนี่ชัดเจนเลยนะครับ เนี่ยอิฐเทาๆเนี่ยนะครับเรียกอิฐเทาๆนะฮะ มีอยู่ในทุกองค์นะครับ แล้วก็ ลักษณะ เม็ดข้าวสุกตากแห้งอะไรพวกนี้ ขาวขุ่นๆเนี่ยนะครับ ส่วนพวกนี้ก็เป็น ก้านใบลานเผานะฮะ ก้านใบลานเผา พวกนี้ก็จะเป็นตั้งอิ้ว ลอยตัวนะครับ มวลสารคือพระ150 ปีเนี่ย150 ปีถึง170 ปีเนี่ย จะต้องมีรอยพุนปลายเข็มนะฮะ นอกจากพระสมเด็จวัดระฆังหรือ bangkhunprom วัดเกต พระอื่นๆที่มีอายุ100 กว่าปีก็ต้องมีรอยพุนปลายเข็มเช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยเราจะดูว่าเนื้อท่านจัดมาก ขนาดว่าพระท่าน ไม่ได้ผ่านการใช้มาเล็กน้อยนะครับ นี่เป็นตังอิ้วที่ลอยขึ้นมานะครับ ไอ้ส่วนที่มือสัมผัสเนี่ยก็จะเห็นเนื้อใน ความจัดจ้านจะขึ้นมาเราจำเรื่องเมื่อกี้พูดกันถึงเรื่องแม่พิมพ์ เนี่ยวงแขนก็ จะยืดมาสุดนะครับ ตรงนี้เป็นมือประสาน ฮะ ก็ต่อด้วยมวลสารนะครับ เนี่ยการหดตัวการยุบตัวของมวลสาร ครับมีให้เห็น ต่อไปก็คือเรื่อง พิมพ์เนื้อ น้ำหนักนะครับ ประการที่3พระสมเด็จเนี่ยต้องมีน้ำหนัก คือถ้าพระเก๊พระเลียนแบบเนี่ย น้ำหนักจะเบา นะ จะมา เปรียบเทียบกับของแท้ ของแท้เนี่ยท่านประกอบด้วยมวลสารมากมาย แล้วก็ด้วยปูนนะฮะ ปูนเปลือกหอยเป็นหลัก ก็จะมีน้ำหนักมากกว่า วัดระฆังเนี่ยจะมีน้ำหนักมากกว่าพระสมเด็จ bangkhunprom นะครับ เส้นซุ้มเนี่ยก็จะใหญ่กว่า พระสมเด็จ bangkhunprom นะครับ น้ำหนักเนี่ยก็พอ หยุ่นมือ ไม่หนักเกินไปไม่เบาเกินไปนะครับ พิมพ์เนื้อน้ำหนัก ต่อไปก็ความแห้ง ความแห้งเนี่ยเราจะเห็นเนี่ยเพราะว่า ค่าความแห้ง แห้งมากๆเลยนะครับเนี่ย แห้งเนี่ยมุมนี้แห้งแป้งนี่แห้ง เราจะ เห็น ปูนเก่าๆที่ฉาบ อยู่ตามโบสถ์เก่าๆฮะ เนี่ยจะแห้งประมาณนี้ บางองค์นี่ร่อนเป็นแผ่นเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย ตรงเนี้ย ปูนแป้งโรยพิมพ์เนี่ย ก็ จะร่อนแล้วนะครับ นะฮะ ความเก่าต่อไปความเก่านะครับ ความเก่าเนี่ยเราจะเห็นเลย พระที่อยู่ตัว150ปีถึง170ปีเนี่ย พอมือสัมผัสเนี่ยผิวชั้นนอกหลุดไป พระท่านจะมีผิวเป็น2ชั้นนะครับ พอผิวชั้นนอกหลุดไปก็จะเห็นผิวชั้นใน พระก็จะจัดจ้านขึ้นมานะครับ คือศัพท์เจียนต้องบอกสู้กล้อง คือดูแล้วแท้ตาเปล่านะครับ เป็นองค์ประกอบที่สำคัญมาก คือพระแท้เนี่ยเราหยิบขึ้นมาดูพิมพ์ นะ พิมพ์เนื้อมวลสาร น้ำหนักชั่ง พอหยุ่นมือไม่หนักเกินไปไม่เบาเกินไป ความแห้งนะครับเนี่ยความแห้งกำลังพูดถึงความแห้ง แล้วต่อด้วยความเก่า ความเก่าก็เนี่ย ส่วนผสมที่150ปีถึง170ปีเนี่ยชัดเจนครับ พอเหงื่อน้ำมันจากเหงื่อมือเนี่ย สัมผัสผิวหลุดไปก็จะเนื้อหาก็จะจัดจ้านขึ้นมานะครับ ประการสุดท้าย ก็คือความเป็นธรรมชาตินะครับ พระเนี่ยต้องมีความเป็นธรรมชาติ ธรรมชาตินี่ก็คือไล่ตั้งแต่ธรรมชาติความเก่า นะฮะการหดตัวของมวลสารนะ อันนี้แป้ง รองพิมพ์ ยังอยู่นะครับ ส่วนที่แห้งก็แห้งที่เปียกก็เปียก ความหมายก็คือส่วนที่ มือสัมผัสโดนเนี่ยก็จะเปียกฉ่ำจัด พระวัดระฆังจะต้องหนึกนุ่มนะครับตามแบบฉบับของ สมเด็จวัดระฆังนะครับ หนึกนุ่มนะครับ ความเก่าเนี่ยก็จะล่อยๆล่อยๆนะครับไม่มีความคมแล้วนะครับ พระ150ปีถึง170ปีเนี่ย จะล่อยๆเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติ ของพระที่มีอายุ เกินศตวรรษนะครับ เนี่ยนะฮะเนื้อหาจัดจ้านคงเนี้ย ตังยิ้วลอยตัวมาเนี่ยผสมกับเหงื่อมือที่จับเนี่ยก็จะเรียกจุดนี้ก็จะเรียก เนื้อเน่าหรือร่องน้ำตานะครับ หรือร่องน้ำตานะครับ เนี่ยความคราบ ต้องมีคราบความเก่าเนี่ย เราไปเห็นชัดเจนเลยนะครับ ในพระที่มีอายุมากๆเช่นนี้นะครับ นะฮะ เดี๋ยวเราจะให้ดูด้านข้างกันนะครับ นี่ครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างเนี่ยเราจะเห็น ส่วนที่มือสัมผัสเนี่ย ก็จะเนื้อจัดจ้านขึ้นมานะครับ การหลุดร่วง การยุบตัวของมวลสาร คือตอนที่ตัดพิมพ์นะฮะ ตัดพิมพ์ โดนใบตอกตัดเนี่ย มวลสารที่เป็นก้อนก็จะหลุดร่วงไป ก็จะเกิดเป็นริ้วรอยร่องรอยของธรรมชาติ ถือเป็นเรื่องปกตินะครับด้านข้างนี่เราก็จะเห็นเม็ดมวลสารอย่างเม็ดแดง นะปูนเปลือกหอย ผงอิทิเจนะครับ เนื้อจะแน่น แต่ ความหมายก็คือพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย ท่านเป็นพระเนื้อหยาบ ฉะนั้นเวลากดพิมพ์เนี่ยเนื้อจะไม่แน่น จะค่อนข้างหลวมกว่า ความหนาแน่นจะน้อยกว่าสมเด็จ bangkhunprom นะครับ อันนี้เป็นด้านบนนะครับ ด้านข้างด้านบน ก็เราจะเห็นเม็ดมวลสารนี่นะครับชัดเจน อันนี้เป็น เนื้อพระกำแพงเพชรนะครับแดงๆเนี่ย พวกนี้เป็นแป้งรองพิมพ์นะครับส่วนที่มือสัมผัสเนี่ย พระก็จะจัดจ้านขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นอีกด้านหนึ่ง คือสมเด็จสองหน้าพิมพ์กลับด้านนะครับ นะฮะอันนี้นี่เป็นด้านล่าง ก็จะเห็นเม็ดพระธาตุนะฮะหรือผงอิทธิเจที่ไม่แตกตัวเนี่ยนะครับ เป็นก้อนๆ ถ้าเป็นเหลี่ยมๆอย่างเงี้ยก็จะเป็นเศษวัดพับเศษซุ้ม เศษอรหังนะครับบทคุลีของอาจารย์ท่านมารวมอยู่นะครับ ทีนี้เรามาต่อกันอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่ง อันนี้เป็น สมเด็จสองหน้านี่ก็เป็นอีกหน้าหนึ่งนะครับ ด้านหน้าด้านหลัง ใช้ด้านไหนก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ที่สำคัญตรงนี้เป็นสมเด็จ สองหน้าแต่ว่า กลับหัวหมายถึงว่าเป็นลักษณะพวก พระมเหสวนเนี่ยนะพระมเหสวนพระยอดฐารสนะ พระวัดจุฬามณีนะครับ ที่ว่า กลับด้านนะครับ คือท่านก็ ทำแบบ ตามแบบฉบับครูบาอาจารย์แบบฉบับโบราณนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะ มาไล่เรื่อง พิมพ์ทรงนะครับเนี่ย จะเห็นเส้นซุ้มเนี่ยจะใหญ่ จะหวายผ่าใหญ่ชัดเจนใหญ่กว่า bangkhunprom นะครับ ด้านนี้ เป็น เม็ดพริกไทยนะครับด้านนู้นเป็นรูปไข่ ด้านนี้เป็นเกศเม็ดพริกไทยเกศทะลุซุ้มเหมือนกันนะครับ ด้านนี้ไหล่ซ้ายองค์พระยกนิดนึง ไหล่ขวาเนี่ยเนื้อหนากว่า จะมีเนื้อหนากว่านะครับเห็นเส้นคอลำไรนะครับ อันนี้เป็นอกวีเหมือนกันนะครับด้านนี้เป็นอกวี อกวีเหมือนกันนะครับแขนทิ้งสุด มือประสานตรงนี้นะครับ เข่าซ้ายองค์พระจะสูงกว่าเข่าขวาเนี่ยนะครับ ฐานนี้ ก็เว้าลงมาคอดนะครับ ทิ้งระยะ ส่วนร่องฐานชั้นที่ ฐานสิงห์เนี่ยก็เว้าลึกลงมาจากฐานแรกฐานที่สอง อันนี้ขวานสิงคมชัดเจนนะครับเป็นเรียกฐานคมมีดหรือฐานสิงห์ นะครับ ฐานสุดท้ายนะเป็นแท่งนะฮะ ด้าน ขวาองค์พระเนี่ยจะตัดแหลมมุม ตัดเฉียงนะครับประมาณ45 องศา ส่วนด้าน ซ้ายองค์พระเนี่ยจะตัดตรง เฉพาะพิมพ์ใหญ่เนี่ยนะ แทบทุกองค์นะฮะ เส้นบังคับพิมพ์เนี่ยเห็นลางๆนะครับตรงนี้ด้านนี้เห็นไม่ชัดนะครับ เห็นไม่ชัดนะครับ ฮะ <coughs> พิมพ์ตอนนี้ก็เรื่อง เนื้อหามวลสาร เนี่ยครับ และเนี่ยนี่เข้าใจว่าน่าจะเป็นเศษอาหาร ที่การยุบตัวแต่ว่าอันนี้ยังไม่หลุดร่วงนะครับ ยังไม่หลุดร่วงยังเห็นอยู่ เป็นเศษอาหาร อันนี้เป็นใบลานเผานะครับ อันนี้เป็นปูนเปลือกหอยนะ เปลือกหอยนะครับ อันนี้เป็นเปลือกหอยเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น นี่มากล่าวถึงมวลสารนะครับมวลสารก็เป็น พระกำแพงเพชรเศษพระกำแพงเพชรนะครับ อันนี้เป็นก้านธูปเผานะครับ อันนี้เม็ดสีเทา ที่ว่าหินสีเทา มีทุกองค์นะครับในองค์พระเห็นมากเห็นน้อย นะครับ ในการ รูพุนปลายเข็มองค์นี้เห็นชัดเจนนะครับด้านนี้เห็นชัดเจน พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเริ่มแรกในการสร้างเนี่ย ท่านจะผสมน้ำอ้อย กับน้ำผึ้งนะครับเป็นหลัก พอมาสมัยหลวงวิจารณ์เข้ามามีส่วนในการสร้าง ร่วมด้วย ก็จะมีตังอิ้วเข้ามานะครับ อันนี้เป็นเศษไม้นะครับ เนี่ยนะครับ ตรงนี้เศษไม้เดี๋ยวผมขยาย อันนี้เศษไม้ชัดเจนนะครับ นิ้วนี้เศษไม้ เศษไม้ ที่เป็นส่วนผสม เป็นถือว่าเป็นมวลสารของท่านนะครับ นะ ตรงนี้ ใสๆนี่คือเปลือกหอยนะครับอันนี้คือหินสีเทา นะครับ เนี่ยพวกนี้เปลือกหอยนะครับ และตั้งอิ้ว การ วัดระฆังเนี่ยมวลสารเยอะมากนะครับ เยอะมาก มวลสารชัดเจนนะครับ คือ ถึงจะมีคำว่าแตกระแหง เพราะในยุคแรกๆเนี่ย การผสม ด้วยน้ำผึ้งแล้วก็ น้ำอ้อยเนี่ย ทำให้พระการเกาะตัวเนี่ยจะไม่แน่น นะครับ พอมาถึงยุคหลวงวิจารณ์ถึงจะมีตังยิ้วเข้ามานะครับ อันนี้เศษอาหารนะครับ เศษอาหาร นี่ก็ขยายให้ดูกันชัดเจนเลยนะครับ พิมพ์เนื้อ มวลสารแล้วนะครับต่อไปก็คือเรื่องน้ำหนัก น้ำหนักนี่ก็คือจะหยุ่นมือ ไม่หนักเกินไปไม่เบาเกินไป นะครับประการที่3ประการที่4ก็คือความแห้งนะ ท่านสังเกตดูเนี่ย ตามซอกนี้แห้งไอ้ที่เปียกก็เปียกเนี่ยที่ผมอธิบายไปแล้ว ก็คือเหงื่อมือสัมผัส นะครับ น้ำมันจากมือเนี่ยสัมผัสก็พระก็จะจัดจ้านขึ้นมานะครับ แต่ก็ยังมีคราบความแห้งความเก่าเนี่ยอยู่นะ เหงื่อมือสัมผัส ความแห้งอันนี้ความเก่า ความเก่าก็เราจะเห็นเลยนะครับการยุบตัวของมวลสารเนี่ย นี่คือลักษณะความเก่า ของพระอายุ150 ปีถึง170 ปีก็มีลาน ปีลานนะครับ อันนี้เป็นเปลือกหอยนะครับ ความแห้งความเก่าความเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติเนี่ยก็คือริ้วรอยนะครับความคมไม่มีแล้ว พระอายุ150 ปีถึง170 ปีเนี่ย มันก็มนกลึงนะครับ ธรรมชาติเนี่ยแป้งแห้งสนิทเลยนะ เนี่ย ความแห้งกับความเก่าคือแห้งมันก็เก่า ทำให้พระนี่เก่า พิจารณาง่าย เป็นหลักพิจารณาใน6ข้อนะครับ นะฮะ ตามที่ได้อธิบายไปแล้วทั้งสองหน้านะครับ ผมก็จะมาสรุปให้ท่านฟังอีกทีหนึ่ง เป็นหลักในการพิจารณา ก็คือหลักในการพิจารณาพระ สมเด็จวัดระฆังที่มีอายุ150 ปีถึง170 ปีเนี่ย คือการที่หนึ่งคือเรื่องพิมพ์ทรงนะครับ เรื่องพิมพ์ทรง มีผลมะตูมเม็ดพริกไทย นะสี่เหลี่ยมคางหมูพระพักนะมีทั้งเกศทะลุซุ้มแล้วก็เกศไม่ทะลุซุ้ม เส้นซุ้มเนี่ยก็จะหวายผ่าใหญ่นะครับ ไหล่ซ้ายเนี่ยจะยกนิดนึง ไหล่ขวาเนี่ยจะมี เนื้อนะครับมากกว่าไหล่ซ้ายนะครับ เข่าซ้ายเนี่ยจะสูงกว่าด้านขวานะครับ แล้ว ลดหลั่น ฐานจะลดหลั่นมา ส่วนคง ระหว่างร่องฐานเนี่ยก็จะลึก มาคงฐานคมมีดก็จะปาดลึกเลยนะครับ มุมฐานด้านล่างเนี่ยตัด45 องศา ด้านขวาของพระซ้ายเนี่ยตัดตรงนะครับ พิมพ์นะครับ พิมพ์เนื้อ นะ เนื้อก็คือหมายถึงมวลสารด้วย ประการที่2นะครับเนื้อมวลสาร3น้ำหนัก นะพอหยุ่นมือ ไม่หนักเกินไปไม่เบาเกินไป 4ความแห้ง นะความแห้งเราจะเห็นเนี่ยตามซอกเนี่ยแห้งเลยนะครับ ความเก่าก็มาจากความแห้งแห้งมันก็ดูให้พระเก่า แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติประการสุดท้ายคือความเป็นธรรมชาติ ความธรรมชาติก็คือพระ150ปี170ปีเนี่ย ความคมไม่มีแล้วนะครับความคมไม่มี เฉดสีเนื้อพระเนี่ย จะมีขาวอมเหลืองนะอันนี้ขาวอมเหลือง เป็นเนื้อนิยม เนื้อก้านมะลิเนื้อออกน้ำตาลสีมะกอกสุกนะครับ ด้านนี้เป็นขาวอมเหลืองนะครับ ด้านนี้จะเป็น ออกสีมะกอกสุกออกน้ำตาลเข้มนะฮะน้ำตาลอมแดงนะครับ นะ ออกน้ำตาลอมแดงนะครับ ก็ วันนี้ก็คงได้ความรู้ กันไปบ้างพอสมควรนะครับ สำหรับ พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์พิเศษสองหน้า กลับด้านนะครับ ก็วันนี้เท่านี้นะครับ โอกาสหน้าค่อยพบกันใหม่สวัสดีครับ